ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Palm Bicycle Channel ครับ วันนี้เรามีเคสลูกค้าที่เดินทางมาไกลเพื่อมาซื้อจักรยานเพียงคันเดียวนะครับผม แล้วก็ให้งบมาแบบว่าเอาอะไรก็ได้ จัดอะไรก็ได้ ใส่อะไรโอเคได้เอาอย่างนี้นะครับ วันนี้ก็ขายตัวนี้ไปนะครับผมตัว Twitter อาร์ สิบ จะเป็นตัว หนึ่งศูนย์ห้า เต็มกรุ๊ปที่จะแนะนำให้พี่เขานะครับผมแล้วก็เลือกไม่ได้ด้วย ผมบอกผมมีคันเดียว และน่าจะหายากมากๆเลยมีคันนี้คันเดียวสีนี้สีเดียว ชอบไหม ชอบเอาล้อนะครับ อยากจะอัพอัพอะไรดีอยากได้เป็นคาร์บอนเลย ก็อัพเป็นของ Vips นะครับผมเป็น E Series ตัวใหม่ที่เป็น curve แบบนี้ จัดเข้ามาสวยๆแบบนี้เลย สาเหตุนะครับผมได้แค่คันนี้คันเดียว เพราะว่าพี่เขาสูงเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับผมแล้วก็ปั่นจักรยานมาหลายคันมากๆแล้วไม่มีความสบาย ก็แนะนำนะครับผมเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอส นะครับผม สี่สิบสามจุดห้า หายากมากๆสำหรับไซส์นี้ เดี๋ยวผมพาไปให้รู้จักนะครับผมว่าทำไมเขาถึงต้องเดินทางมาไกลขนาดนี้เพื่อจะมาซื้อจักรยานคันเดียว ทั้งนั้นที่สั่งออนไลน์ได้เดี๋ยวไปถามเขากันดีกว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเชิญครับ
ครับ
พี่พยอมเนาะพี่พยอมเดินทางมาจากไหนครับ
ค่ะ เออปรานบุรีจ้ะประจวบ
เดินทางมาจากประจวบ
ประจวบปรานบุรี
มานั่งรถจากปราณบุรีเข้าไปถึง
มีมา หมอชิด
หมอชิด
จากหมอชิดมาเชียงใหม่
หมอชิด มาเชียงใหม่
มานั่งรอตั้งแต่ตีห้า
อ๋ออันนี้
รอร้านเปิด
อันนี้คือตีห้าเหรอครับ
ถูก
รอตีห้า เพราะว่าผมรับสาย <laughs> ผมไม่ได้รับสายเนาะ มันเจ็ดโมงเช้าอยู่เลย เจ็ดโมงเช้าลูกๆยังนอนอยู่
เออ
ผมก็ไม่ได้รับหกสายเจ็ดสาย เฮ้ย ใครเป็นอะไรหรือเปล่าวะครับ ก็ผมก็ไปรับตอน อ่า ไปส่งลูกเสร็จประมาณแปดโมงกว่าเกือบเก้าโมง เพราะฉะนั้นก็นั่งรอ สี่ชั่วโมง
จ้ะ
ครับผม ทำไมต้องเดินทางมาถึงเชียงใหม่เลยครับ มาซื้อจักรยานคันเดียวเนี่ย
ก็เพราะเห็นน้องรีวิวรีวิวเลยก็อยากจะมาดูมาเห็น
อ๋อ
แบบนี้
อ๋อมาดูมาเห็นนี่จริง
แล้วให้มาดูมาเห็นว่าสูงแค่นี้ต้องใช้แค่นี้ต้องแบบนี้จะมาดูว่าแบบเชื่อใจอ่ะคิดว่าคงจะไม่โกหกอะซื้อมากี่คันกี่คันก็บอกขี่ได้ขี่ได้
อ๋อ ครับ
<laughs> นะ
อ๋อ ก็เลย ไม่ใช่แบบกลัวโอนไปแล้วไม่ได้ของนี้หรือเปล่า
อืมไม่ไม่กลัวเลย
ไม่กลัวเลยครับ
ไม่กลัวขนาดเคยจะ
อ๋อ
ส่งมาทางข้อความด้วยซ้ำไปแต่น้องไม่ได้อ่านไงบอกว่าให้ส่งให้ที่อยู่เรียบร้อยไว้ใจมาก
อ๋อ ครับแล้วรู้ไหมว่าข้อความอยู่ไหนข้อความอยู่ในคอมเมนต์ของ YouTube ครับที่เป็นคลิปเก่าๆแล้วเราก็ไม่ได้ดูนะครับผม
ใช่ ใช่ สองอาทิตย์ที่แล้ว
สองอาทิตย์ที่แล้วอ่าต้องติดต่อ
ใช่ในในเขียนแล้ว
ต้องติดต่อในใน inbox Facebook ไม่งั้นก็ใน ไลน์เงี้ยจะได้ตอบบ่อย
ไม่ไม่ไม่เป็น
ไม่เป็น
ไม่เป็น
ครับ
จ้ะ
นี่แหละครับเดินทางมาไกลเอาจริงๆแล้วนั่งรถสิบ สิบหก
ใช่ประมาณนั้นเลย
ประมาณประมาณสิบหกชั่วโมงนะครับผมวันนี้ได้คันนี้ไปเป็นไงบ้าง
ใช่ รวมๆถูกใจ
สี เหมือนมันเกิดมาคู่เราเลยหรือเปล่าอยู่ๆมาปุ๊บก็
ไม่เคยที่ว่าจะมาแล้วจะเอาสีนู้นสีนั้นสีนี้เอาที่ขี่แล้วสบายที่ใช่
อ๋อ ที่ใช่
ถูก
ครับแปลว่าอันนี้แนะนำแนะนำอะไรไปก็
แต่เผอิญสีนี้มันเป็นสีที่แบบออกใหม่ล่าสุดแล้วก็อยู่ในใจอยู่แล้วไง
อ่า ใช่ครับสีเทาปูนแลมโบกินี่อย่างเงี้ยนะครับผมก็จะเป็นสีใหม่ๆมันดู
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ที่ว่ารถยนต์สมัยนี้เขาจะทำสีนี้แหละ
อ๋อครับผม
อืม ก็โดนเลยอะใช้ได้ก็นั่นจัดไป
ครับ ได้จัดล้อไปไม่เท่เลยนะครับครับอืมและทำไมถึงมามาปั่นจักรยานนะครับ
จ้ะจ้ะ อ๋อเพื่อสุขภาพและฟื้นฟูสุขภาพ
เพื่อฟูสุขภาพบอก
ใช่เพราะว่าเงินที่จะเอาไปให้หมอแล้วก็เอามาซื้อของที่ถูกใจด้วยแล้วก็ได้สุขภาพดีด้วย
ครับ
มันดีกว่า
เคยป่วยมา
ใช่
เคยป่วยมามาอ่ากลับกลับมามี
มีใช่
สุขภาพที่ดีขึ้นเพราะว่าจักรยานด้วยก็เลยลงทุนกับมันไปเลย
ใช่ใช่ ใช่
อื้อหือสุดยอดนะครับผม
นี่ นี่
ก็วันนี้ไปรับตอนประมาณแปดโมงเช้าเดี๋ยวหกโมงเย็น
จ้ะ
เอาขึ้นรถทัวร์
จ้ะกลับ
กลับ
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 น้ำท่าไม่ได้อาบ <laughs> แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวก็กลับเลยทนอีกนิดนึง
<laughs> ครับผมก็ปรึกษาได้นะครับจริงๆก็ไม่ต้องเดินทางขนาดนี้ก็ได้นะครับผมร้านปาล์มไบค์จะบอกตรงๆเลยจักรยานเรามีเต็มร้านแต่เราไม่ขายเรามีคันเดียว
อืม จ้ะ ใช่ ใช่
นะครับก็คือคันนี้ สี่สิบสามจุดห้า คือเล็กที่สุดละสำหรับคนตัวเล็กนะครับผมแล้วก็ผู้หญิง
ใช่
เอ็กซ์ เอส เอส หายากมากนะครับก็มีอะไรปรึกษากันได้ครับตรงๆเพราะว่า
ได้
ผมขายได้ขายครับ
ก็เพราะว่าดูไล่ๆมาตั้งแต่ยังลูกยังบอกว่าผมมีลูกแล้วที่ว่าลูกยังเล็กๆที่คลอดลูกอยู่บอก
<laughs> ประมาณสี่ปีนะครับผม
ใช่ใช่เออก็ดูมาเรื่อย
ติดตามกันมาเป็นสี่ปีแล้วก็เลย
ก็ได้แต่ดูยังไม่ได้ลองของจริงก็นี่แหละ
ครับผมไม่ได้เที่ยวเลยนะมาอยู่ที่ร้านนี่นะครับมาอยู่ที่ร้านไม่ได้เที่ยวไม่อะไรเมื่อกี้ก็ไปไหว้พระพา
นี่แหละ เนี่ย ใช่ อืม
พาพี่เขาไปไหว้พระนิดหน่อย
ใช่ก็
ครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ไว้ใจเรานะครับผมก็เดี๋ยวหลังจากนี้เจอหน้ากันแล้วมีอะไรเดี๋ยวผมส่งไปให้ก็ได้
ใช่ ได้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 
ครับผม
นี่แหละเดี๋ยวจะคงจะได้ส่งคันนี้แหละเพราะว่าเพื่อนอยากได้อยู่
อ๋อได้ครับ
เขาบอกเขาจะซื้อจักรยานพับใส่หลังรถเอาไว้ไปขี่เล่นชายทะเล
อ๋อครับครับได้ครับก็ขอบคุณ
ได้ได้ได้
พี่พยอมมากๆครับผมเดี๋ยวไปส่งครับสวัสดีครับผมโอเคครับถ้าใครอยากได้จักรยานสักคันนะครับผมลองปรึกษาเราดูเราจะแนะนำสิ่งที่ดีที่สุดให้นะครับผมที่มันเหมาะสมที่สุดแหละไม่ให้ดีที่สุดนะครับผมอย่างพี่เขาให้งบมาแบบไม่จำกัดนะแต่ผม
จ้าจ้าเจอกันจ้ะ
ให้ได้ดีสุดแล้วก็แนะนำของเขาเพียงเท่านี้นะครับผมไม่ต้องไปแบบหลายๆแสน เราปรึกษาเราได้นะครับผมลากันไปก่อนครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์หลายๆคนนะครับผมสำหรับใครที่ห่วงเรื่องสุขภาพ ลองมาปั่นจักรยานกันดูนะครับว่า อ่ามันก็ยังดีกว่าที่เอาเงินไปรักษาตัวเองนะครับผมครับถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยส่วนใครไม่ได้กด subscribe กด subscribe เลยครับจะได้ไม่พลาดสาระดีๆเกี่ยวกับจักรยานแบบนี้นะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ